ปัญหาของแปมก็คือเกี่ยวกับการทำงานเลย เวลาถ่ายแบบหรือว่าเดินแบบก็จะกังวลเรื่องกรอบหน้าแล้วก็เหนียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแปมก็เลยแบบว่าต้องมีตัวช่วยในการที่ทำให้เราเนี่ยดูดีขึ้นค่ะ หลังจากที่แปมได้ทำ Ulthera นะคะ ก็มีความรู้สึกว่าใบหน้าเนี่ยกระชับขึ้น เห็นกรอบหน้าชัดขึ้นค่ะ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้ชัดเจนที่แปมสังเกตมาก็คือมีเพื่อนๆทักค่ะว่าไปทำอะไรมาดูหน้าชัดขึ้น แล้วก็พี่ๆตากล้องก็คือทักเลยว่าเดี๋ยวนี้ถ่ายแบบได้ทุกมุมง่ายขึ้นด้วยค่ะแปมก็ไม่คิดว่าการที่แปมได้มาทำ Ulthera ที่จิตราคลินิกเนี่ยนะคะ จะได้มาถ่ายแฟชั่นแบบ full set ขนาดนี้ค่ะ ความประทับใจแรกที่แปมก้าวมาในคลินิกนี้นะคะ พี่ๆนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็คุณหมอใส่ใจรายละเอียดแปมมีความเชื่อมั่นว่าถ้าทำที่เนี่ยออกมาได้ผลดีแน่นอนเลยค่ะอยากสวยทุกมุมแบบนี้นะคะ ต้องมาที่จิตราคลินิกเลยค่ะ เพราะว่ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เทคโนโลยีที่ทันสมัย และก็ยาแท้แน่นอนค่ะ อยากสวยแบบไหนให้จิตราเสกให้ได้เลยค่ะ